ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยต้องทราบว่าเพื่อรู้ความจริงที่เกิดกับตนตามเหตุตามปัจจัยแต่ละขณะถูกต้องเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะได้เป็นการละความอยากหรือความต้องการด้วย
แต่ความจริงแล้วเนี่ยปัญญาเนี่ยเขาเกิดแต่ว่าคนที่จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนนั้นจะระลึกรู้หรือเปล่าหรืออย่างไร
จริงๆแล้วก็ไม่น่าสนใจนะคะคือเรากำลังเรียนเรื่องสภาพธรรมะแล้วก็เวลานี้สภาพธรรมะก็ยังเป็นสภาพธรรมะที่ทำกิจการงานอยู่ อย่างในขณะนี้ค่ะเป็นกุศลจิตกำลังฟังธรรมะนะคะเป็นกุศลกรรม เพราะเหตุว่าไม่ใช่เพียงได้ยินค่ะแต่มีการกระทำนะคะความเข้าใจที่ถูกต้องในขณะที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นกำลังฟังธรรมเนี่ยเป็นกุศลขณะใดที่เข้าใจขณะนั้นเป็นกุศลกรรมที่ประกอบด้วยปัญญา นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง พยายามไปรู้ชื่อก่อนนะคะแต่ว่าขณะนี้สภาพธรรมะเป็นอย่างนี้แล้วก็เมื่อได้ยินคำว่าญาณสัมปยุต ภาษาบาลีแต่ภาษาไทยคือขณะใดจิตเกิดพร้อมกับปัญญาคือความเห็นถูกต้องขณะนั้นเป็นคำที่เราใช้คำว่าญาณสัมปยุต เพราะฉะนั้นให้ทราบจุดประสงค์จริงๆนะคะศึกษาชื่อเรื่องราวเพื่อให้รู้สภาพธรรมะที่กำลังเป็นอยู่กับตนแต่ละขณะ
แต่นี่อันนี้อีกอันหนึ่งนะคะขณะซึ่งยุงกัดเนี่ยความจริงเราอยากตบนะแต่พอเรารู้สึกว่าโอ้นี่ชีวิตเขานะเราหยุดอันนั้นดิฉันรู้สึกว่าอันนี้สติเกิด เนี่ยรู้สึกแต่อีตอนให้เนี่ยดิฉันไม่ค่อยระลึกว่าอันนั้นคือสติเกิด
ค่ะเพราะฉะนั้นความจริงคืออย่างไรคืออย่างนั้นขณะที่คุณสุรีไม่มีการระลึกลักษณะของสภาพธรรมะไม่ใช่สติที่ระลึกก็ไม่ใช่ คือเรียนธรรมะเนี่ยอย่าไปหวังนะคะอย่าไปคิดบวกลบคูณหารหรือว่าอย่าไปเก็งกำไรข้างหน้าว่าเมื่อเราเรียนแล้วต่อไปเวลาที่เราให้ทานเนี่ยกุศลญาณสัมปยุตจะเกิดหรืออยากให้เกิดมากๆค่ะ
อยากจะทราบเพื่อจะเป็นเป็นในขั้นสุตมยปัญญาคือการฟังตรงนั้น
เพราะฉะนั้น ขั้นสุตตมยปัญญานะคะคือขณะใดที่มีความเห็นถูกต้อง ในสภาพธรรมะขณะนั้นเป็นปัญญา
ขณะที่อยากจะฟังนี่แหละครับอยากจะฟังมากเหลือเกินนะว่าธรรมะที่เรามาสนทนาเนี่ย
ขณะที่อยากจะฟังกับขณะที่มีความเห็นถูกต้องไม่ใช่ขณะเดียวกันใช่ไหมคะ
คนละขณะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจำกัดได้เลยค่ะว่าขณะใดที่มีความเห็นถูกต้องในสภาพธรรมะ
คนละขณะ
ขณะนั้นเป็นปัญญา
ถึงแม้ว่าทางท่านผู้ฟังมานั่งฟังอยู่ที่นี่พร้อมๆกันอย่างนี้ด้วยความตั้งใจอยากจะฟังนี่ก็ไม่เสมอกันด้วยญาณสัมปยุตและก็ญาณวิปยุต
ค่ะ และไม่ใช่ว่ากุศลจิตจะเกิดตลอดและไม่ใช่ว่ากุศลญาณสัมปยุตจะเกิดตลอด ขณะใดที่มีความเห็นถูกขณะนั้นเป็นจิตที่เป็นญาณสัมปยุต
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าจะศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะก็คือว่าขณะนี้เป็นธรรมะหรือเปล่า
ขณะนี้
ที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ค่ะ
เป็นธรรมะ
เป็นธรรมะนะคะ
ครับ
ธรรมะถ้า แยกออกเป็นประเภทใหญ่ๆเนี่ยมีสองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรมเรายังไม่ไปถึงขันธ์
ใช่ครับ
ได้ไหมคะ
ถ้าพูดถึงรูปกับนามใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ลักษณะของรูปต่างกับลักษณะของนามยังไง
รูปก็คือสิ่งที่กระทบ นามคือความรู้สึก ในสิ่งที่กระทบ
ขณะนี้ทางตานะคะ
ครับ
ลักษณะของรูปเป็นยังไงคะอะไรคือรูป
คือสิ่งที่เห็นอยู่
สิ่งที่ปรากฏทางตา
ครับปรากฏอยู่
ค่ะและอะไรเป็นนามธรรม
คือสิ่งที่ปรุงแต่งให้เห็นว่า ไอ้สิ่งนั้นเป็น เป็นอาจารย์สิ่งนี้เป็นผม
ค่ะอันนี้ไม่ใช่ค่ะ เพราะเหตุว่าต้องแยกว่าสภาพธรรมะมีสองอย่างนะคะสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง เป็นสภาพรู้ ต้องมีสิ่งที่กำลังถูกรู้อยู่ จะเป็นทางหนึ่งทางใดก็ได้นะคะคือสภาพที่เป็นนามธรรมเนี่ยไม่มีรูปร่างสันฐานใดๆเลย แต่ว่าเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ขณะไหนก็เป็นธาตุรู้ นี่คือความต่างกันของธาตุในพระพุทธศาสนากับธาตุทางโลกเพราะเหตุว่าธาตุทางโลกเนี่ยจะไม่จำแนกนามธาตุโดยละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงสภาพธรรมะเนี่ยโดยละเอียดทั้งนามธาตุและรูปธาตุ แต่ว่าก่อนที่เราจะจำแนกนามธาตุเป็นประเภทต่างๆเนี่ยนะคะก็ให้ทราบความต่างกันของสภาพธรรมะที่กำลังมีอยู่ คือนามธรรมกับรูปธรรม ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ที่นี่ที่ไหนหรือว่าไปนอกโลกหรือกี่ภพกี่ชาติมาแล้วหรือจะเกิดอีก สภาพธรรมะที่ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราก็ต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดคือเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมจึงจะกล่าวยืนยันได้ว่าไม่ใช่เราเพราะเหตุว่าเป็นแต่เพียงนามธาตุหรือนามธรรมซึ่งเป็นสภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏให้รู้ ส่วนรูปธรรมนั้น ไม่ใช่สภาพรู้เลย เพราะฉะนั้นที่เรายึดถือว่าเป็นตัวตนเนี่ยนะคะตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า เราต้องสามารถที่จะรู้ว่าสภาพใดที่สติเกิดระลึกรู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้นว่าไม่ใช่ตัวตนเพราะเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราต้องอาศัยการฟังตามลำดับขั้นจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปหยิบเรื่องราวจากพระสูตรตอนหนึ่งหรือตอนนี้ตอนนั้นนะคะแล้วก็คิดว่าจะเข้าใจได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะอ่านพระสูตรเจอคำว่าขันธ์ห้า แล้วก็อ่านไปก็คิดว่าเข้าใจตามนั้นแต่จริงๆแล้วอย่างที่กล่าวว่าความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติเนี่ยนะคะในเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยไม่ถูกต้อง เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมมีแต่เราใช้ชื่อสับสน เพราะเหตุว่าเราไม่ได้รู้ลักษณะจริงๆ เราเพียงแต่จำชื่อว่าขันธ์มีห้าใช่ไหมคะแล้วก็เป็นรูปขันธ์หนึ่งเป็นนามขันธ์สี่ แต่เนื่องจากเราไม่ได้ศึกษาว่าแม้แต่คำว่ารูปขันธ์เนี่ย ตรัสใช้คำนี้หมายความถึงสภาพธรรมะอะไร คำว่าเวทนาขันธ์หมายความถึงสภาพธรรมะอะไร คำว่าสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ก็ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาก่อนตามลำดับนะคะไม่ใช่ไปปฏิบัติ เพราะเหตุว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ มีเราตัวตนที่ปฏิบัติแต่ว่าตามพระธรรมที่ทรงแสดงแล้วนะคะสติเกิดปฏิบัติกิจของสติ ปัญญาเกิดปฏิบัติกิจของปัญญา เพราะฉะนั้นมรรคมีองค์แปดแต่ละองค์เนี่ยค่ะก็เป็นสภาพของเจตสิกแต่ละประเภทซึ่งไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการฟังก่อนนะคะว่าสติมีลักษณะอย่างไร แล้วก็ปัญญารู้อะไร ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยค่ะปัญญารู้อะไร ในเมื่อขณะนี้เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมปัญญาจะรู้อย่างอื่นไม่ได้ นอกจากรู้ลักษณะของนามธรรมถูกต้องว่าเป็นนามธรรมรู้ลักษณะของรูปธรรมถูกต้องว่าเป็นรูปธรรม
ครับเดี๋ยวผมจะคุยลึกไปอีกนะ ลึกไปอีก
อ่าอันนี้มันก็ไม่ถูกแล้วนี่ค่ะ และถ้าต่อไปก็ต้องไม่ถูกอีก
มา จะคุยถึงการการปฏิบัติดีกว่านะเพราะว่าถ้าพูด
นี่คือการปฏิบัติที่ไม่ตรงค่ะเพราะเหตุว่าไม่ได้รู้ลักษณะของสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ตามความเป็นจริง
ครับ ครับ คือผมปฏิบัติครั้งแรกก็ฝึกอานาปานสตินะคือฝึกพุทโธ
ขอโทษนะคะ รู้ลักษณะที่ต่างกันของสติกับสมาธิไหมคะ
สติกับสมาธิ
ค่ะ
สติที่ที่เข้าใจนะ สติคือระลึกได้ในสิ่งที่ กระทบกับอารมณ์กระทบจิต
สภาพที่กำลังปรากฏ
ครับ ส่วนสมาธิ ก็คือความเป็นหนึ่ง หรือความ
เพราะฉะนั้นที่ปฏิบัติเนี่ยค่ะทำสมาธิหรือว่าสติเกิด
ทำทั้งสองอย่างครั้งแรกทำเป็นสมาธิก่อนนะแล้วต่อมาก็เป็นสติ
นี่แสดงว่าลักษณะของสติของของสมาธิปนกันหรือแยกกันฮะ
สตินะกับสมาธินี้ มันจะเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
ลักษณะที่ต่างกันตรงไหน
ตรงที่สติคือระลึกได้
ค่ะ
ระลึกรู้ระลึกเห็น
ค่ะเพราะฉะนั้นที่ปฏิบัติเนี่ยคงจะไม่ใช่มหาสติปัฏฐานเพราะเหตุว่าพระธรรมทรงแสดงไว้ว่าไม่ใช่เจตนาปัฏฐานไม่ใช่ผัสสะปัฏฐาน
ระลึกทัน
แล้วก็ไม่ใช่สมาธิปัฏฐานด้วยนะคะแต่ใช้คำว่าสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นต้องรู้ชัดในลักษณะของขณะที่มีสติกับขณะที่หลงลืมสติว่าขณะนั้นไม่ใช่ทำสมาธิ เพราะมิฉะนั้นเราจะไปทำสมาธิแล้วเราไปกล่าวว่า มีสติเกิด ซึ่งขณะนั้นกำลังทำสมาธิไม่ใช่ลักษณะของสัมมาสติที่เกิด
เดี๋ยวนะผมจะแยกให้ออกว่า ฝึกสมาธิมาเป็นยังไงนะ คือตอนแรกผมฝึกอานาปานสตินะ พอฝึกไปฝึกไปนะพูดถึงอารมณ์ดีกว่านะอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ฝึกแป๊บเดียวได้นะเป็นเดือนนะ ครั้งแรกฝึกไปก็เกิดความสงบขึ้นมา แล้วก็ ตัวเบา
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ แค่นี้ก็ทราบแล้วว่าไม่ได้อบรมปัญญา
ใช่อะใช่ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเพราะฉะนั้นไปทำทำไมล่ะคะ
ก็คนเราเดินมาด้วยความที่ไม่รู้ว่าอะไรคือปัญญา
ค่ะแต่เวลานี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าไม่ใช่การอบรมเจริญปัญญา
รู้แล้วฮะ
จะทำต่อไปไหมคะ
สิ่งใดเป็นกุศลควรทำไว้
แต่อาจจะเป็นอกุศลก็ได้ไม่ใช่กุศล เพราะว่ามีมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิ
ครับ
ถ้าไม่ศึกษาจะไม่สามารถแยกได้นะคะว่า อย่างไรเป็นสัมมาสมาธิอย่างไรเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำมิจฉาสมาธิทุกคนจะแสดงลักษณะของสัมมาสมาธิไม่ได้ แต่ผู้ที่รู้ลักษณะของสัมมาสมาธิจะบอกได้เลยว่ามิจฉาสมาธิต่างกับสัมมาสมาธิอย่างไร
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแล้วก็ไม่เกิดปัญญา ขณะนั้นนะคะไม่ใช่ภาวนาที่เป็นสมถภาวนาหรือวิปัสสนาทั้งสองอย่าง เพราะเหตุว่าการอบรมเจริญปัญญานะคะต้องเป็นสมถภาวนาอย่างหนึ่งหรือว่าวิปัสสนาภาวนาอย่างหนึ่ง สมถภาวนาก็ต้องมีปัญญาถ้าไม่มีปัญญาก็เกิดความสงบที่เป็นกุศลไม่ได้ แต่ว่ามีจิตตั้งมั่นที่เป็นอกุศลได้ เพราะฉะนั้นขณะนี้ไม่เกิดปัญญาทำไปแล้วไม่เกิดปัญญาเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่สัมมาสมาธิ และไม่ใช่สติปัฏฐาน
คือท่านอาจารย์ได้ตอบคำถามว่าตอนไหนจะเป็นเป็นญาณสัมปยุตอาจารย์สรุปเป็นข้อประเด็นสำคัญบอกว่าขณะใดจิตเกิดกับความเห็นที่ถูกต้อง ขณะนั้นเป็นปัญญาหรือเป็นญาณสัมปยุตผมรู้สึกว่าผมจับประเด็นได้ตรงนี้ ก็เลยถาม การที่จะตัดสินว่าตรงนั้นเป็นความเห็นที่ถูกต้อง มันก็หนีไม่พ้นเป็นความเห็นของเรา และทำไมตรงไหนถูกต้องอยู่ตรงไหนตรงนี้ผมไม่ไม่เข้าใจขอถามครับ
ถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นๆไม่ใช่ถูกต้องตามที่เราคิดค่ะ แต่สภาพธรรมะเป็นจริงอย่างไรเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นไม่ใช่เห็นผิดจากความจริงของสภาพธรรมะนั้น อย่างสัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธินะคะ ถ้ามีความเห็นถูกต้องว่านี่เป็นมิจฉาสมาธิเพราะสภาพธรรมะจริงๆเป็น สัมมาสมาธิหรือว่านั่นเป็นมิจฉาสมาธิเพราะสภาพของธรรมะนั้นจริงๆเป็นมิจฉาสมาธิ นั่นคือความเห็นที่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นมิจฉาสมาธิแล้วเข้าใจว่าเป็นสัมมาสมาธิ เห็นไม่ตรงตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นถูกต้องที่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราคิดเองว่าถูกต้อง เพราะคนที่คิดเองว่าถูกต้องเนี่ยมีเยอะนะคะทำผิดแต่คิดว่าถูก แต่ว่าความเห็นถูกจริงๆก็คือว่าเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นจึงจะเป็นปัญญา
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นอีกแล้วฮะ เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นๆตรงนี้ฮะ อย่างคนทั่วๆไปอย่างอย่างธรรมดาเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนั้นเป็นสภาพความเป็นจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะรู้โดยไม่ศึกษา
ถูกความเป็นจริง
นี่แน่นอนนะคะ บางคนก็บอกว่าตั้งแต่เช้าตื่นมาเนี่ยเขาไม่มีโลภะเลย โลภะของเขาต้องแรงนะคะต้องมีความตื่นเต้นดีใจหรือทำอะไรอย่างนั้นเขาคิดว่าคนโลภเป็นคนที่มีโลภะ แต่เขาไม่ทราบว่าเมื่อลืมตาตื่น ก็มีโลภะหรืออกุศลจิตแล้วทั้งวันนี่เขาไม่ทราบ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเห็นถูกต้อง เพราะว่าความจริงสภาพธรรมะไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อสภาพธรรมะเป็นอย่างไรเห็นถูกตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นจึงจะเป็นปัญญา
เพราะฉะนั้นเรื่องของ โลภะที่อาจารย์พูดนี่ก็คือลักษณะของจิตที่เป็นโลภะแบบลักษณะด้วยกันนะครับที่อาจารย์พูดถึงนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อกุศลจิตสิบสองประการ เราจะเห็นว่าชีวิตเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย โลภะไปสักแปดแล้วโทสะสอง แล้วก็โมหะอีกสองก็เป็นสิบสองเพราะฉะนั้นในลักษณะของจิตประเภทนี้ที่อาจารย์พูดนี่ก็คือลักษณะของ ความเห็นที่เป็นความเห็นที่เราคิดว่าเราถูกแล้วพิจารณาถูกแล้วนะฮะว่าสภาพธรรมตามความเป็นจริงเนี่ยคือเราคิดนึกเอา อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ครับแต่ตัวสภาวะธรรมะจริงๆที่ปรากฏอย่างเช่นว่าเย็นก็ตามร้อนอ่อนแข็งก็ตามเหล่านี้ เราจะลึกรู้ไม่ได้เลยครับว่าเป็นธรรมะจริงๆนะ
ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นนะคะคือความเห็นถูกตั้งแต่ขั้นการฟังว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมไม่ใช่เราแล้วก็เป็นนามธรรมประเภทอกุศลหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลภะ พวกนี้ค่ะเราต้องเรียนนะคะต้องรู้แล้วก็ถึงจะ มีการระลึกแล้วก็รู้ความจริงของสภาพธรรมะจนประจักษ์แจ้งได้ แต่ถ้าเราไม่เคยฟังมาก่อนเลยเราก็ไม่สามารถที่จะมีสัมมาสติที่ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะได้ถูกต้อง
ปัญหาส่วนตัวของดิฉันที่ว่า บางครั้งฟังแล้วคิดว่าเข้าใจแล้ว แต่ว่าพอมีเพื่อนมาถามตอบไม่ได้ ก็เลยรู้ว่าตัวเองยังสงสัยอยู่ ก็เลยทำให้คิดว่ายังไม่ได้รับอานิสงส์ในข้อนี้คือบรรเทาความสงสัยเนี่ยนะคะ ก็เลยได้เรียนถามท่านวิทยากรเพื่อที่ท่านจะได้กรุณาแนะนำว่าควรที่จะให้เกิดอานิสงส์ข้อนี้ยังไงนะคะ ท่านอาจารย์สมพรมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ข้อที่หนึ่ง
นะคะ
หมายความว่าได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังอันนี้ก็คงไม่แปลกนะครับ
ค่ะ
คงเข้าใจได้ง่าย เมื่อเราฟังแล้วนะครับ ปีติเกิดนะครับขณะนั้นปีติเกิดถีนมิทะก็ไม่เกิดร่วม เพราะมันอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็หมายความว่าธรรมะอันนี้มันแปลกจริงๆนะครับ เป็นไปได้อย่างโน้นอย่างนี้หลายอย่างที่เราจะคิดไปนี่เรียกว่าปีติเกิดเมื่อปีติเกิดแล้วจิตก็ผ่องใสนะครับเป็นกุศลเหมือนกันนะขณะนั้นผู้ฟังนะย่อมได้อานิสงส์ทำให้จิตผ่องใส หรือว่า อย่างพระองค์ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุที่พระอัสสชิ กล่าวกับพระปริพาชกนะ เยธัมมาเหตุปภวาเนี่ยมาธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ผู้ฟังต้องตั้งใจฟังนะเมื่อตั้งใจฟังแล้วว่าปิติมันก็เกิดนะแล้วก็จิตก็ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะแทงตลอดไปมากมาย ขณะนั้นไม่ง่วงนะครับเพราะว่าอาศัยจิตที่กำจัดถีนมิทะเพราะจิตมีกำลังครับ นี่อานิสงส์ข้อที่หนึ่งที่ว่าจิตไม่ง่วงจิตย่อมผ่องใส ข้อที่สองนี่นะครับสิ่งใดได้ฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นชัดเพราะว่าธรรมะของพระเจ้านี่ละเอียดลึกซึ้ง เราฟังแล้วฟังแล้วไม่เหมือนพระสารีบุตรฟังครั้งเดียวเข้าใจตลอด เรานี่ก็ฟังธรรมะที่แสดงกับพระสารีบุตรเนี่ยตั้งร้อยครั้งพันครั้งก็ต้องฟังอีกเรื่อยไปจนกระทั่งเมื่อเราแทงตลอดเมื่อใดเมื่อนั้นก็เข้าใจชัดนะครับ ได้ประโยชน์เต็มที่ ฟังครั้งหนึ่งก็ได้ประโยชน์แต่ว่าประโยชน์เนี่ยที่เข้าใจชัดอย่างพระสารีบุตรเนี่ยแทงตลอดไปเลยเป็นพระยะบุคคล อันที่สองต้องได้แน่ครับแต่ว่าต่างกันนะครับ
ค่ะอีกประการหนึ่งที่ว่าบรรเทาความสงสัยได้ค่ะอาจารย์นะ
ก็ทุกอย่างนะครับถ้าเราไม่ได้ฟังธรรมะก็มีความสงสัยนะครับร้อยแปดพันประการ แต่ว่าความสงสัยในที่นี้พระองค์มุ่งถึงว่าเป็นทางปิดกั้นปัญญา ไม่ให้ปัญญาเกิด ไม่ให้เจริญธรรมะ แต่เมื่อเราฟังแล้วนะครับไม่เป็นทางปิดกั้น นะครับ เมื่อไม่เป็นทางปิดกั้นนั้นเราก็เจริญกุศลได้จึงเรียกว่า อะไรข้อที่สามมา
บรรเทาความสงสัย
บรรเทาความสงสัยนะครับ
ค่ะ
พอเราต้องฟังแล้วฟังเองว่าอันนี้จริงหรือเปล่าอันนี้เท็จหรือเปล่าประกอบด้วยเหตุผลนะเราก็ไม่สงสัยแล้วเจริญธรรมะ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อย่างในปัจจุบันนี้นะคะ มีสถานีวิทยุหลายๆสถานีทีเดียวที่เสนอรายการธรรมะ แล้วก็มีผู้บรรยายธรรมก็มีหลายท่าน และมีหลายรายการที่เสนอสิ่งที่ ไม่ได้ทำความเห็นให้ตรงนะคะเพราะฉะนั้นคงจะมีผู้ฟังรายการเหล่านั้นไม่น้อยทีเดียวที่เขาได้ฟังในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังเนี่ยจะเกิดได้อย่างไรแล้วก็จะได้รับอานิสงส์ในประการที่ทำความเห็นให้ตรงนี้ได้ยังไงขอเรียนถามอาจารย์สุจินต์ค่ะ
ยากนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้สะสมมาที่จะไตร่ตรองธรรมะแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้นนะถูกต้องไหม แต่ว่าผู้ที่มีเหตุผลค่ะแล้วก็เป็นผู้ที่ตรงเมื่อฟังก็ย่อมพิจารณาได้ แต่ว่าแล้วแต่กรรมในอดีตนะคะถ้าเป็นผู้ที่เคยสะสมบุญไว้ในปางก่อนก็มีโอกาสที่จะได้ฟังสิ่งที่ถูก แต่ว่าบางคนมีศรัทธามากแล้วก็อยากจะฟังธรรมะแต่ว่าฟังสิ่งซึ่งไม่ใช่ธรรมะนะคะแล้วก็มีความเชื่อเพราะเหตุว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังสิ่งที่ถูกต้องมาก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าเขาฟังธรรมะมาตั้งยี่สิบปีนะคะแต่ว่าไม่เคยพบ
ค่ะ
พระธรรมจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสายเกินไปหรือว่าทำไมเขาถึงได้ช้าเกินไปที่จะได้พบได้ฟังธรรมะ นี่ก็เป็นสิ่งซึ่งแล้วแต่บุญกรรมซึ่งทุกคนก็จะเห็นได้จริงๆนะคะว่า ตอนที่ทุกคนเป็นเด็กเนี่ยก็คงไม่คิดหรอกว่าจะมานั่งที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็จะมาฟังพระอภิธรรมด้วยหรือว่าฟังธรรมะซึ่งเป็นสภาพธรรมะขณะนี้ตามความเป็นจริง เพราะว่าบางคนพอสนทนาด้วยเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขารู้แล้วนะคะฟังธรรมะมาตั้งหลายปีแล้วแล้วก็อ่านหนังสือมาเยอะแล้วแต่ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยค่ะแสดงถึงความสับสนแล้วก็การที่ไม่เข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มให้ถูกต้องนะคะ เพราะเหตุว่ามีบุญมาแล้วจึงได้ฟังพระธรรม เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้สะสมบุญต่อไปที่ว่าเป็นผู้ที่อดทนจริงๆค่ะเพราะเหตุว่าพระธรรมไม่ใช่สิ่งซึ่ง ฟังแล้วเข้าใจทันที และอีกประการหนึ่งถึงแม้ว่าเข้าใจแล้วนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะรู้จักธรรมะที่ได้ฟังทันที เช่นขณะนี้ค่ะเป็นธรรมะ ก็ทุกคนก็พูดตามกันได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะไม่มีอะไรเลยซึ่งไม่ใช่ธรรมะ ต้องเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมเท่านั้นตั้งแต่เกิดจนตาย ก็พูดซ้ำไปซ้ำมาได้แต่ว่ารู้จักตัวธรรมะจริงๆในขณะที่กำลังเห็นในขณะที่กำลังได้ยินในขณะที่กำลังคิดนึก เรียกว่าทุกขณะในชีวิตว่าเป็นธรรมะจริงๆอย่างที่พูดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าต้องเป็นผู้ที่เข้าใจปัญญาต่างขั้นว่าปัญญาขั้นฟังเนี่ยค่ะเพียงฟังเรื่องของสภาพธรรมะ เพื่อที่จะได้เวลาที่ มีความเข้าใจอย่างมั่นคงนะคะว่าไม่มีเราแล้วก็เป็นแต่เพียงธรรมะเป็นปัจจัยให้มีการระลึกลักษณะของปรมัตถธรรม เพราะว่าสภาพธรรมะเนี่ยค่ะเป็นปรมัตถธรรมซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ในขณะนี้นะคะทางตาที่กำลังเห็นก็เป็นปรมัตถธรรม ทางหูที่กำลังได้ยินเย็นร้อนอ่อนแข็งความคิดทุกอย่างเรียกว่าเป็นสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรม แต่ว่าถ้ามีความ จำอย่างมั่นคงว่าไม่มีเราแต่เป็นปรมัตถธรรมก็จะทำให้มีการระลึกที่ลักษณะของปรมัตถ์ เพราะฉะนั้นปัญญาขั้นฟังก็ขั้นหนึ่งนะคะคือฟังเรื่องราวแต่ว่าสติยังไม่ได้ระลึกที่ลักษณะของปรมัตถธรรม ส่วนปัญญาอีกขั้นหนึ่งซึ่งก็เป็นการศึกษาโดยสติเกิดระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏให้ตรงกับที่เคยเข้าใจ เพราะเหตุว่าตามที่เข้าใจว่ามีแต่นามธรรมและรูปธรรม แต่เวลาที่สติระลึกเนี่ยค่ะ จะมีความรู้ว่าลักษณะนั้นเป็นเพียงนามธรรมคือเป็นธาตุรู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏซึ่งเป็นรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือไม่